ก็เพราะว่ามีผู้จัดการที่บ้าอำนาจแบบเธอไงล่ะ เอาของส่วนรวมไปขายแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วก็ใช้พนักงานมั่วซั่วแล้วก็ใช้แม่บ้านเนี่ยนั่งพิมพ์งานการประชุมให้นี่นะ
เอ่อสวัสดีครับ
นั่งสิ
ครับ เออ เออพอดีผมจะมาสมัครงานครับ
ทำไมวันนี้คนมาสมัครเยอะจังเลยเนี่ย ไม่มีที่อื่นให้ไปแล้วเหรอ แล้วมาสมัครตำแหน่งอะไรล่ะ
รปภครับ
รปภ เออก็ดีคนขาดพอดีเลย แล้วนี่จบอะไรมาล่ะ
เอ่อ จบมสามครับ
ส่วนมากเนี่ยนะ คนที่มีความรู้น้อยๆเนี่ยก็มาสมัครตำแหน่งนี้ทั้งนั้นแหละ แต่ดูจากนายแล้วเนี่ยจะทำไหวเหรอ
ไหวครับงานตากแดดแบกหามทำทำได้หมดเลยครับ
คนที่มาสมัครเนี่ยก็พูดแบบนี้ทั้งนั้นแหละ งั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยเริ่มงานได้เลยแล้วกัน ส่วนชุดเนี่ยหาใส่เองนะ
อ่าแล้วไม่มีให้เบิกเหรอครับ
เบิกได้แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น แล้วก็ต้องทำงานให้ครบหนึ่งปีด้วยนะถึงจะเบิกได้ เข้าใจไหม
ครับ
เชิญ
ใครเข้ามาบ้างนะนะ
นางแม่บ้าน นางแม่บ้าน
เออ
อยู่ไหนเนี่ย
คุณผู้จัดการมีอะไรหรือเปล่าครับ
นี่แกเห็นนางแม่บ้านไหมหายหัวไปไหนเนี่ยงานการไม่ทำเลยไง
อ่าแม่บ้านเหรอครับเออวันนี้ยังไม่เห็นออกมาข้างนอกเลยนะครับ
คอยดูนะฉันจะหักเงินให้หมดเลย ชอบอู้งานนี่นะ นี่ถ้าแกเห็นมันนะแกบอกให้มันไปหาฉันที่ห้องด้วย
ได้ครับคุณนาย โดนแต่เช้าเลยเว้ย เออคุณแม่บ้านครับ
คะ
เออเมื่อกี้คุณอายเขาตามหาตัวอยู่ครับเห็นหงุดหงิดใหญ่ด้วย
จริงเหรอคะ โอ๊ยซวยแน่เลยฉัน เออพอดีฉันไปกวาดข้างหน้าบริษัทมาค่ะ
เอ่อยังไงก็รีบเข้าไปเถอะครับเดี๋ยว ไม่งั้นน่าจะโดนเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผม โห เอ่อให้ผมช่วยไหมครับแล้วเอาของไปไหนเยอะแยะเลยครับเนี่ย
พอดี จะเอาไปเก็บไว้หลังรถผู้จัดการนะคะ
เอ่อเอาไปทิ้งเหรอครับ
เปล่าค่ะ ผู้จัดการเขาจะเอาไปขายอะค่ะ ลายนี้ทิ้งมั่วซั่วไม่ได้
ครับ เอ่อเขาจะขายเอกสารบริษัทเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ขวดพลาสติกเอยพวกเศษกระดาษพวกนี้เขาก็ขายหมดนั่นเลยค่ะ
เอ่อแล้วเขาเอาเงินไปทำอะไรล่ะครับ
อ๋อก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะไม่เคยเห็นเลย แต่ว่าเดี๋ยวฉันรีบไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าออกมาเห็นเนี่ยเดี๋ยวยุ่งแน่
ได้ครับ เอ่อคุณนายครับเอ่อตรงนี้จอดไม่ได้นะครับ
สารแหน่ ทำไมฉันจะจอดไม่ได้ นี่ ฉันก็จอดของฉันแบบนี้ทุกวันน่ะ
เอ่อคือนี่ที่จอดรถของท่านประธานนะครับแล้ววันนี้คุณอินบอกว่าท่านประธานจะเข้ามาประชุมที่บริษัทด้วยครับ
นี่แกเป็นยามเนี่ยนะมาสั่งสอนผู้จัดการอย่างฉัน ฉันรับแกเข้าทำงานได้เนี่ย ฉันก็ไล่แกออกได้เหมือนกัน
เอ่อคุณอายครับคือผมทำตามหน้าที่ครับ
ก็ดี งั้นแกก็แก้ปัญหาเรื่องนี้ได้ใช่ไหม หรือถ้าแกจัดการเรื่องนี้ไม่ได้เนี่ย แกก็ไล่ท่านประธานเนี่ยให้ไปจอดที่อื่นสิ นางแม่บ้านมานี่สิ
ค่ะผู้จัดการ
นี่ เดี๋ยวแกเนี่ยยกของในรถเนี่ยไปไว้ในห้องฉันด้วย แล้วก็ไปซื้อกาแฟฉันด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะแล้วก็ถ้าเสร็จแล้วเนี่ยไปช่วยฉันพิมพ์รายงานการประชุมด้วย ฉันเพิ่งทำเล็บมาเดี๋ยวเล็บฉันพัง
เอ่อค่ะ
ขาก็ยกสิ
เอ่อคุณแม่บ้านครับ เอ่อคุณผู้จัดการเขาเป็นขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ทำตามใจเขาเนี่ยเขาก็ไล่ออกหมดทุกคนแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันยกของก่อนนะคะ
ครับ เอ่องั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
นี่ แกพิมพ์งานไปถึงไหนละ
หน้านี้ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ทำไมถึงทำชักช้าขนาดเนี้ยงานง่ายๆแค่นี้เอง
เอ่อฉันเป็นแม่บ้านนะคะ ไม่ได้เป็นผู้จัดการ
ยังจะมาเถียงอีกฉันให้แกทำกี่รอบแล้วทำไมไม่รู้จักพัฒนาตัวเองเลยโง่จริงๆ
คุณอาย แล้วมันใช่หน้าที่ของเขาเหรอฮะ เออที่ต้องให้เขามานั่งพิมพ์งานช่วยเธอเนี่ยฮะ
ท่านประธานมาได้ยังไงคะเนี่ย
ก็เดินเข้ามาสิจ๊ะ เพราะว่าฉันเนี่ยเดินไกลซะด้วย รถของฉันน่ะไปจอดอยู่ข้างบริษัทนู่นน่ะ เพราะว่ามีรถใครก็ไม่รู้มาจอดทับที่ฉัน
นี่ไอ้ยาม แกฟ้องท่านประธานเหรอ
ลูกชายของฉันน่ะไม่ได้ฟ้องหรอกจ้ะ
เออท่านประธาน นี่ยามนี่เป็นลูกชายท่านประธานเหรอคะ
เอาอีกแล้ว
เอ่อ แม่ครับ เอ่อแม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมหน้าเครียด
เจมส์จ๊ะจะไม่ให้แม่เครียดได้ยังไงล่ะลูกที่บริษัทของเรานะมีพนักงานลาออกกันบ่อยมากเลยลูก
ๆอืม เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับแม่ งานเยอะไปเหรอครับ
ไม่นะลูกงานไม่เยอะแล้วก็สวัสดิการของเรานะ่ะก็ดีแต่ว่าแม่ไม่รู้จะทำยังไง ถ้ารับสมัครคนบ่อยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมองว่าบริษัทของเราไม่ดีนะลูก
อืม เอ่องั้นให้ผมช่วยไหมครับแม่
เจมส์จะช่วยแม่ได้ยังไงล่ะลูก ลูกน่ะเพิ่งกลับมาจากเมืองนอก ไม่พักผ่อนก่อนละลูก
อืมไม่เป็นไรครับคุณแม่ ยังไงเจมส์ก็ต้องช่วยคุณแม่บริหารงานอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยเจมส์จัดการเอง
จริงเหรอลูก
ครับแม่
งั้นแม่ก็สบายใจเนาะ
เออคือ อายขอโทษนะคะ อายไม่รู้ว่าค่ะว่ายามนี่เป็นลูกชายของท่านประธานนะคะ
ถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้แล้วฉันจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเพราะอะไรบริษัทของฉันถึงได้มีพนักงานลาออกเยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่ามีผู้จัดการที่บ้าอำนาจแบบเธอไงล่ะ เอาของส่วนรวมไปขายแล้วเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง แล้วก็ใช้พนักงานมั่วซั่วแล้วก็ใช้แม่บ้านเนี่ยนั่งพิมพ์งานการประชุมให้นี่นะ
คืออายขอโทษนะคะอายจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ฉันเนี่ยตาบอดหรือเปล่านะที่เอาคนอย่างเธอเนี่ยมาทำงานที่บริษัทนี้ เจมส์ลูกเอาไงดีจ๊ะ
อืมผมว่าถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในบริษัทเราเนี่ย บริษัทเราคงจะเสื่อมเสียน่าดูนะครับ ผมว่า ควรไล่ออกดีกว่าครับ
อืม คุณอายคะได้ยินชัดเจนแล้วใช่ไหมคะตามนั้นค่ะ
ท่านประธานคะ
แม่ครับ ผมว่าจะให้คุณแม่บ้านเนี่ย มาเป็นผู้จัดการแทน ผู้จัดการคนเดิมอะครับ
ได้สิจ้ะลูก
เออหนูเนี่ยนะคะ หนูจะไปเป็นผู้จัดการ หนูทำไม่ได้แล้วค่ะ หนูไม่มีความรู้อ่ะ
ความรู้มันไม่เกี่ยวหรอกนะครับ ผมว่าคุณนะทำได้ เพราะว่างานส่วนใหญ่เนี่ย คุณก็เป็นคนทำแทนผู้จัดการไม่ใช่เหรอครับ คุณเรียนรู้งานเพิ่มอีกนิดหน่อยเนี่ย ผมว่าน่าจะทำได้แล้วนะครับ เพราะว่าคุณอายเนี่ย เขาใช้แต่ปาก กับนิ้วไว้ชี้สั่งเท่านั้นแหละครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
คุณอายคะ เชิญคุณไปเปลี่ยนชุดได้แล้วค่ะ